สกล
ที่เราเคยนั่ง
เหนื่อย ฟันสวย จริงหนูมีเคล็ดลับนะ
กดติดตามเร็วๆค่ะ
เอาเอาเข้าบ่เป็น
เอาให้กูเหนื่อย
เอาเข้าไม่สุด
อันนี้เดี๋ยวกูต้องเขียนชื่อไว้ได้แบบนี้
ได้แค่นั้นปะ
อันนี้คือแบบ
แม่น
ตัวนี้
ทีมมึงเก็บยังไงอันนี้นะ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออายค่ะ
เก็บแบบนั้นเลย หนึ่งแสนมันมีสองแพ็คเลย
มันเก็บไม่หมดหรอ
มันมีสองห่อแล้วกูเอาใส่
พิมพ์ถ่ายรูปไหมวันนี้น่ะ คนบึงโขงหลงไม่ใช่
ทำไมมันไม่มีใส่
ตอนแสงเยอะมึงก็บอกแสงเยอะตอนไม่มีแสงมึงก็บอกไม่มีแสง
ไม่แดดเลยตอนนั้น
อืมได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
แนนเอาชุดมาให้ดูหน่อย
กูแปดเอส
ของมึงเหรอ
โมเมนของไอแปดสิบเอส แปดสอง
เอาของ
สีเท่าไหร่อ่ะ
อะไรให้หน่อย
แปดสอง แปดสอง
ไปสองไปสอง
ชุดผู้หญิงสวยไม่รู้
พบหมอและทันตะไม่ใช่ หนูไม่เคยตัดฟันนะ
ให้ถุงล่าไม่ซื้อเพื่อนอ่ะ
เออ
หน่อย
ทุกคนดูนี่คนบึง
มีเขียนชื่อ
อ๋อทุกคน ปึ่งอวดเลย ได้มาสดๆร้อน
สีเท่าไหร่ยาย
ๆปึ่ง ฮะ
สีเท่าไหร่สี่สิบเท่าไหร่
มาดาคนเขียน
พิมพ์มันไซส์อะไรดูยังไงหรอ
นี่ลองดูลองดู
สวยแต่เกิดใช่ไหมจริง ไม่เคยทำอะไรเลยนะเนี่ย ดูยังไงอะไซส์อะ อก
ไม่มีไซส์หรือเปล่า เขาดูจากส่วนสูงประเมินจากส่วนสูง
ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ จริงส่วนสูงน้ำหนัก แล้วก็มีอกอยู่นะ มันมันจะกำหนดแล้วว่าถ้าสูงเท่านี้นะจะเท่าไหร่ใช่ไหมทุกคนหนูจะใส่นี่ให้ดู
ยาวๆอ้วนบ่
หนาอยู่เนาะคุณนึกว่าบางๆ
เออ มีแต่พี่บัณฑิตบาดนี้
เออ ให้จบด้วยขอร้อง
เอาเป็นบัณฑิตแหละ
ยายสวยไหมนี่
มา
สวยยายสวยมาก
เขาติดให้เหรอ เขาติดไหนเหรอ
โอ้เขา
บาง
ยาย
ติดมานะ
คนก็ติดของของ
สวย
อันนี้ติดมา
บางคนยังไม่ได้ติด
เขาติดมา
เขาเหน็บไว้ใน
ทุกคน
ติดจังไหน
นั่น
หนูเรียนจบแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ จบแล้วค่ะ
สวยมาก
กลับแล้วนะคะ
แก่จบแล้ว
เรียนปีไหนคะอันนี้ไงหนูเรียนจบแล้ว
ติดไหน
ทุกคนเห็นคนแรกแล้วนี่แม่หนูยังไม่เห็นเลย
ไลฟ์ตั้งแต่ไฟยัง มันออกเดี๋ยว
แบตมันจะหมดแล้วมันยังไม่หยุด
ทุกคนหนูเรียนจบแล้ว
เอาได้ดอกกุหลาบเด้
เออมันได้มันได้ดอกกุหลาบ
อวยพรหนูด้วย
เน่เน่บอตอบเลย มันเป็นอย่างของมันวะ
อุ้ยยายเหมือนไหมเนี่ย
เหมือน เหมือนดารา
มันไม่มันสั้นเกินไปไหม
ไม่สั้นแล้วเนาะ
โอ้ยอันนี้ยาวเลย
มันสั้นเหรอ ถึงนี่
มันก็ไม่สั้นเออของมึงสั้นไปไหม
พิมพ์ถึงไหนอะ จริง
ของกูยาวนะ
นี่ไง
ก็ยาวอยู่
มึงมายืนเทียบกูดิ ว่าของกูยาวกว่านะ
อืม
นิดเดียวเอง ไม่มันไม่ยาวเพราะพีมันเตี้ยกว่ามึงนิดเดียว ก็เท่ากัน
ก็ได้
เขาเอาอะไรมาวัด
มาตามใจ
สวย
ส่วนสูง
ไว้
ของมิ้นต่ำกับมอบอะ
เขาเปรียบก็คนผม
รับกับใคร น่ารักจัง
แม่
เออ เรารับกับใคร
มันรับยังยังมาหัวเวลา
นี่แต่มามันเป็น
เรียนอยู่ที่ไหน รับปริญญาเมื่อไหร่ โอ้ ปีนี้ล่ะค่ะ รวยรวยดังดังดาราดารา สาธุ
ดังหรือยัง
อย่าพึ่ง ยังมาพร้อม
ดังหรือยัง
ยังมาพร้อมถึงแฉ
จะลิดเรื่องให้เนี่ย คนติดตามกี่คนแล้ว
รอสิบบอกครับ ไม่น่าจะใช่นะคะ <laughs> ถ้ารอสิบก็ไม่ได้รับหรอกค่ะปีนี้
ไม่กล้าวะ
พีมอันนี้คืออะไรอ่ะ
สอนเลยเหรอ เอ้ามึงได้สองอันเหรอ
มันมีแล้วนะทำไมมันถึงติดมาด้วยอีกอ่ะ
เขา
มันมีแล้วใช่ไหมอันที่หนูติดนะ
ให้มาเกินหรือเปล่า
เขาติดให้เหรอ
ใครยังไม่ได้มาเอาเด้อ